คือเราจะหาเงิน1 ล้านจากร้านขายยาแผนโบราณในเกม The Sims 4 ค่ะ แต่คือเล่นมา 27 วันซิมแล้วทำทุกอย่างนอนกลางดินขุดสมุนไพรยังทำไม่สำเร็จเลยค่ะ ครั้งที่แล้วเราลงทุนเปิดร้านได้เงินวันละ 40,000 ซึ่งยังไม่พอ EP นี้ถ้าเราขยายร้านจ้างพนักงานแล้วก็เปิดคอร์สสอนปรุงยาจะหาเงินล้านได้หรือยัง ตอนนี้ภาคเสริม Enchanted by Nature ออกแล้ว ขอขอบคุณทุกๆ support ผ่านการใช้โค้ด Cupcake Sim 65 ในช่อง promo code นะคะ ลืมบอกไปค่ะ ครั้งที่แล้วซิมเราโดนเอเลี่ยนลักพาตัว กลับมาก็ปวดท้องแปลกๆ แต่น่าจะแค่ท้องผูกมั้งคะ ไม่เป็นอุปสรรคลุยเลย แต่เรามีถึง 63,000 แล้วเราเปิดร้านต่อกันนี้ให้มันทะลุแสนไปเลย อัปเกรดร้านกันค่ะ เอาตรงกลางนี้แล้วกันให้ลูกค้าสามารถที่จะทิปเราได้ค่ะ ไปขุนเหลี่ยมกำลังไปคลอดคลอดอะไรคะ ไม่ใช่อะไรนานๆทีดิฉันจะเล่นซิมหน้าตาดีไง เล่นปุ๊บท้องปั๊บแปลว่า สามารถไปคลอดที่โรงพยาบาลได้เราไปโรงพยาบาลแล้วกันค่ะไป แล้วซิมเราก็ใส่ชุดเป็ดหนังมารดากำลังจะคลอดเข้าไปในแผนกสูตินรีแพทย์เข้าไปแล้วจ้ะ แม้แต่ reception ยังมองแปลกๆ สิ่งที่เอาออกมาคือหัวใจ เอากลับเข้าไปเดี๋ยวนี้ฮัลโหล Congratulations it's a girl Don't congratulate me ไม่ต้องมายินดีกับดิฉันเลยค่ะ มันผิดธีมไปหมด มันผิดไปหมด ดิฉันไม่รู้จะทำยังไง แต่ก็เอาออกจากตัวซิมดิฉัน เราได้ลูกแฝดงั้นหรอ คือฮีไปท้องกับใครอ่ะหนึ่งคนพอทนสองคนพอเลย Send to home world ก็คือส่งกลับบ้านเกิดไปเลย เราจะส่งเด็กกลับบ้านเกิดไปเลยดีไหม ระหว่างนี้ที่ยังตัดสินใจไม่ได้ก็เอาไปหลบฝนที่ใต้ดินก่อนไหม มาค่ะขอลุยต่อ คุณดูสิคะน้องร้องแต่ว่ายายเรายังไม่เอาเลยอะแล้วก็เปิดร้านแล้วเดี๋ยวเราเอาน้ำยาโชคดีไปขายหน้าบ้านกันไหมนี่ บวกกำไร 300%ไปเลยจะได้เงินแสนเร็วขึ้นค่ะโอ้75,000แล้วค่ะด่วนเลยอยากได้เงินได้โปรดช่วยซื้อด้วย คุณลูกค้าซื้อไหมคะทำไมอ่ะมันแพงหรอดิฉันมี 90,000 simoleon แล้วค่ะอีกนิดเดียวก็จะ 100,000 แล้วซีน 100,000 นี้ซิมดิฉันจะต้องมายืนทำยาเท่านั้นค่ะไม่มีท่าทีใดจะสง่าผ่าเผยไปกว่ายืนทำยาแล้ว 99,600 แล้วค่ะใกล้จะ 100,000 แรกใกล้แล้วใกล้แล้ว และ 100,000 simoleon แรกก็แตกแล้วค่ะเฮ้ยโมเดลนี้ work ค่ะไม่อยากจะเชื่อค่ะว่าการปรุงยาใช้เวลาตั้ง 29 วันซิมถึงจะมีเงิน 100,000 แรกได้ วันนี้ก็ปิดร้านไปก่อนนะคะ เปิดมาถึง 13 ชั่วโมงก็ได้ 20,000 ไม่แย่เลยนะ เป็นธุรกิจที่เจริญรุ่งเรืองเลย มาดูกันสิว่าเปิดร้านรอบนี้ถ้าวางยาให้เต็ม shelf ทั้งหมดแล้วซิมเราก็ทำยาไปยืนขายไปมันจะต้อง 200,000 ต่อรอบได้ดิ จินตนาการในหัวสำคัญที่สุดความจริงเป็นอย่างไรเดี๋ยวค่อยทดสอบกัน นี่ก็จะเป็นพืชสมุนไพรหายากที่ใช้กันบ่อยๆในสูตรยาแพงๆ ฉะนั้นดิฉันก็จะดูแลเขาต่อไป และเมื่อเช็คสมุนไพรในกระเป๋าก็จะเห็นว่าเรามีของเยอะอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ยมี cowplant berry ตั้ง 14 อัน ซึ่งเราจะเอามาแปรรูปเป็นเขา cowplant อันนี้ที่ทำเงินได้ถึงอันละ 3,000 กว่า เราจะต้องเป็นร้านค้าที่มีสต็อกขวดยามากที่สุดในเมืองให้ได้นี่ ขอตัดภาพมาที่ baby นิดนึงนะคะ เกิดปัญหาแล้วค่ะ baby เอเลี่ยนเขาจะร้องแทบจะทุก 5 นาทีเลยค่ะ เราจะใช้ชีวิตยากมาก ฉะนั้นก็จำเป็นจะต้องส่งน้องกลับไป home world หรือว่ากลับไปโลกที่น้องจากมาค่ะไปเรียบร้อย ให้น้องอาร์ตกลับไปเถอะค่ะแม่เขาน่าจะดูแลได้ดีกว่าเรา เราดูแลไม่ไหวจริงๆนะตอนนี้ แล้วเราก็มาเก็บสมุนไพรหายากหลังบ้านต่อกันดีกว่าลุยกันต่อค่ะเป็นวันพฤหัสแล้วต้องรีบแล้วเนี่ยแล้วก็ดื่มน้ำยาโชคดีก่อนเปิดร้านค่ะนี่เอาทุกทางเลย ลูกค้าซื้อไปปุ๊บเราเติมปั๊บมันจะไม่รวยได้ยังไงใช่ไหม น่าจะเป็นเพราะของเรายังน้อยหรือเปล่าไม่ทราบแต่ว่าลูกค้าเรามาน้อยมาก ตอนนี้พวกเรามีเขา cow plant มากมาย มั่นใจในความรวยมากไม่มั่นใจอย่างเดียวคือลูกค้าไปไหนหมดเพื่อเรียกลูกค้านะคะดิฉันมาเปิดโต๊ะขายยาหน้าบ้านดีกว่าค่ะดิฉันคิดว่าเราย้าย shelf เนี้ยขึ้นไปขายข้างบนชั่วคราวกับซิมเราดีกว่าไหมคะคนเยอะกว่าเยอะเลย เรียงแบบไร้ศิลปะวัฒนธรรมสุดๆ และมีคนซื้อเขา cow plant ไปรัวมากเลยค่ะ ตอนนี้มี 111,000 แล้วอะคือรู้อย่างนี้ขายข้างบนตั้งแต่แรกสำหรับเรื่องความปรารถนาจะทำชั่วโปรดไว้ใจชาวเมืองซิมสี่ค่ะ และมีคนซื้อไปอีกแล้วค่ะเขา cow plant รัวมาก เพื่อให้ลูกค้ามองอะไรได้สะดวกมากขึ้นก็จะติดแสงไฟมาเลยค่ะ แต่รู้สึกว่ากำไร 300%ยานี้ขายไม่ค่อยออกเลยค่ะนี่ทำไมหลังๆเศรษฐกิจไม่ค่อยดีเลยเดี๋ยวนะคะ ลดราคาเป็น 200%ก็ได้อะโทษนะคะ ใครมาปัสสาวะราดตรงนี้คะเนี่ยฮัลโหลโอ้โอ้โอ้ซื้อรัวมากขอบคุณมากเลยค่ะเฮ้ย156,000 ปิดร้านจะมีเงินเท่าไหร่อ่ะไม่ขออะไรมากค่ะขอ 200,000 ในบัญชีเป็นครั้งแรกได้ไหมจะได้มีความหวังไปถึง 1 ล้านต่อ และเราควรจะมีห้องน้ำสาธารณะให้ลูกค้าแล้วไหมคะทุกคนมาเยี่ยวราดในนี้บ่อยมากอ่ะโอ้โหและเขา cow plant ด้านล่างก็ถูกซื้อไปหมดแล้วถูกซื้อหรือถูกขโมยก็ไม่ทราบนะคะไม่มีเวลาดูอ่ะโอ้โหเยอะมากเปิดร้านรอบนี้ได้เงินถึง 60,000 simoleon มาไปกันต่อเข้าสู่วันที่ 33 ตั้งแต่เริ่ม challenge มีเงินในบัญชี 171,000 นืดมากเลยค่ะ หลังจากกินน้ำยานี้เพื่อหยุดความต้องการของซิมแล้วเราก็ลุยกันต่อเลยดีกว่าค่ะ เราทำเขา cow plant เพิ่ม ในขณะเดียวกันก็เปิดร้านต่อเลยจ้ะนอกจากนี้ดิฉันก็จะให้ซิมสลับมาเปิดร้านบ้างค่ะ เพราะว่าการเปิดร้านหน้าบ้านเนี่ยเรียกจำนวนคนได้ดีเลยทำไมหลังๆขายยากมากขึ้นคะเนี่ยหนืดขึ้นนะเนี่ยธุรกิจเรา พอกำลังเริ่มขายได้ฝนตกลูกค้าหายหมดเลย ธุรกิจเราได้เลื่อนเป็น 2 ดาวขอบคุณมากรอคำนี้มานานแล้ว ดิฉันก็จะเอา point มาเพิ่มข้อนี้ going viral ค่ะร้านเราจะเป็นที่รู้จักมากขึ้นในหมู่ลูกค้าใช่ไหมเขา cow plant ขายออกอีกเพียง 3 อันเท่านั้นก็จะมีเงิน 200,000 แล้วใช่ไหมใกล้แล้วค่ะ 192,000 ได้ดีเพราะเขา cow plant แท้ๆเลยใกล้สุดๆแล้วเฮ้ย 197,000 คุณคะที่ฉันจะมี 200,000 เป็นครั้งแรกแล้ว อีกเพียง 1,000 simoleon ก็จะ 200,000 แตกในวันที่ 34 ตั้งแต่เริ่ม challenge แล้วค่ะ ใครจะเป็นคนช่วยเรา และคุณบ๊อบแพนเค้กก็ซื้อไป 1 อันทำให้เรามีเงิน 200,000 simoleon เป็นครั้งแรกค่ะ แต่เราจะ run ร้านต่อไปจนกว่าเขา cow plant ล็อตนี้จะหมดนะคะ โมเดลธุรกิจเขา cow plant หน้าบ้านสุดยอดค่ะได้ทิปถึง 5,500 และได้เงินในรอบเดียวถึง 42,000 simoleon แต่ยังไม่พอค่ะต้องเยอะกว่านี้อีก และวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์เข้าสู่วันที่ 35 ตั้งแต่เริ่ม challenge ค่ะกำลังปั่นเงินไปสู่ 200,000 กว่ามาพายุเข้าอะไรตอนนี้ไม่ทราบแต่ดิฉันก็ขายต่อไปอาหาได้ท้อไม่รู้เหตุใดตอนนี้เขา cow plant เหลือ 3-4 อันสุดท้ายนี่ขายบอออกเลยดิฉันก็จะเริ่มแบ่งเวลามาคุยกับลูกค้านะคะ มาแสดงการต้อนรับลูกค้าสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่คิดจะใช้สายอาชีพนี้ในการหาเงินเป็นกอบเป็นกำอยากจะบอกว่าเลี้ยวกลับไปได้เลยค่ะยากมาก เหมือนที่เล่าไปเมื่อครั้งที่แล้วนะคะ เราไม่สามารถคลิกแล้วให้เขาทำรัวๆได้อะเราจำเป็นจะต้องรอให้เขาทำเสร็จก่อน1อันอย่างเงี้ยค่ะก็คือต้องเฝ้าทุกวินาที อยากจะให้พ่อค้ายารวยกว่านี้มากๆเลยค่ะ ถ้าจำได้ซีรีส์วาดรูปนี้ได้เงินเป็นกอบเป็นกำเลยนะคะ ก็คือตอนนี้ใช้เวลาเกิน 1 เดือนซิมไปแล้วค่ะ แต่ไม่เป็นไรเราตั้งเป้าหมาย 1 ล้านแล้วเราก็ต้องสู้กันต่อไปค่ะมาทำเขา cow plant อีกทำเขา cow plant อีก 2 อันแล้วก็เปิดร้านกันค่ะ แล้วก็วางเม็ดยาให้เต็ม shelf อันนี้ขายได้เท่าไหร่ 50 บดจนกล้ามขึ้นขายได้ 50 ขอบคุณมาก มันจะต้องมีทางสิที่เราจะหา 1 ล้าน simoleon จากสิ่งนี้ได้อะมันต้องได้ดิ อยากจะรู้จริงๆค่ะรอบนี้ว่าถ้าเติมเต็ม shelf ทั้งร้านบวกกับขายเขา cow plant หน้าร้านเราจะได้เงินมากกว่า 100,000ไหมต้องได้มากกว่าสิ และนอกจากนี้เรามาประหยัดเงินด้วยการลบห้องใต้ดินออกไหมคะห้องเนี้ยเนื่องจากว่าลูกค้าไม่ลงมาเลยทำยังไงก็ไม่ลงมาฉะนั้นไปลบออกไปโหประหยัดเงินถึง 5,200 ขายของโชคดีสลับกับโชคร้ายไปดูซิว่ารอบนี้ถ้าเราเสนอตัวสอนลูกค้าด้วยเนี่ยเราจะได้เงินเยอะแค่ไหน เข้าสู่ 38 วันซิมตั้งแต่เริ่ม challenge ยังปั่นยากันอยู่เลยจ้ะยังไม่เต็ม shelf เลยจะว่าไปฮีก็มีความสุขกับชีวิตในการปรุงยาอยู่นะคะ ไม่เป็นไรได้เงินล้านช้าหน่อยก็ไม่เป็นไรใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอยู่ ฟีเจอร์อย่างหนึ่งถ้ามีในภาคเสริมนี้เรารวยไปนานแล้วก็คือการให้ลูกน้องช่วยทำยาให้เราได้ค่ะ ตอนนี้มันทำไม่ได้ไงมาและของก็เยอะพอสมควรเราก็มาเปิดร้านอีกรอบกันค่ะ Day 38 ดูซิจะหาเงิน 400,000 ได้ไหม เรามาดูซิว่าเราจะสอนใครได้ไหมโอ้ได้ชั่วโมงละ 860 เลยงั้นเหรอคะเพราะว่าเรา skill level เต็มไงดิฉันก็จะเลือกคุณอีซี่เป็นลูกศิษย์คนแรกละกัน และคุณอีซี่ว่าที่ลูกจ้างและลูกศิษย์คนแรกก็ยอมเรียนกับเราค่ะ ดูซิว่าถ้าเขาปั่น skill ไปถึงเลเวล 5 เราจะจ้างเขาแบบมานอนอยู่ที่บ้านเราเลยได้ไหม และคลาสแรกสอนเสร็จแล้วได้เงินมา 3,000 ค่ะ เดี๋ยวนะคะ เราสะสม point ความพึงพอใจของซิมได้ถึง 3,218 point เลยงั้นเหรอ ใน 3,200 point เรามาแบ่งซื้อดังนี้ค่ะ 2,000 point แรก เรามาซื้อให้กระเพาะปัสสาวะแข็งแรงสุดๆ และอีก 1,000 point ซื้อสิ่งนี้จะทำให้เราสามารถเก็บค่าสอนได้แพงขึ้นมา อะไรที่ทำให้ได้กำไรมากขึ้นเราเอาหมดค่ะอู้พอซื้อ trait นั้นกลายเป็นว่าได้ชั่วโมงละ 1,000 simoleon เลยค่ะเยอะมาก มาแล้วก็ได้ลูกศิษย์คนต่อไปและสอนรัวๆในขณะที่สินค้าก็วางขายเอากำไรไป ด้านหลังบอกมีใครมาซื้อเลยทำไมอ่ะเรียนจนเสร็จได้เงินเท่าไหร่ไม่ทราบตัวเลขมันซ้อนกันไปหมดนะคะแต่ว่าตอนนี้มี 250,000 แล้วดิฉันรู้สึกว่าเราขายได้ไม่ดีเท่าวันแรกที่เปิดร้านน่าจะเป็นเพราะฝนตกด้วยหรือเปล่าดิฉันจะขอลดราคา shelf นี้ลงเป็นบวก 50% พอค่ะเพราะว่าออกช้าเหลือเกินโอ้ใช้ได้พอลดราคาเหลือกำไรแค่ 50% คนซื้อรัวขึ้นค่ะ 270,000 แล้ว โอ้หมายได้เงินเยอะขึ้นจริงด้วยค่ะ 68,000 รอบนี้ ร้านเปิดอีกรอบจ้ะเราก็ run ร้านมาถึงวันศุกร์เลยค่ะไม่มีใครยอมเรียนกับเราฉะนั้นเราก็เลยจะเติมสต็อกเขา cow plant ค่ะเป็นอะไรที่แพงที่สุดแล้ว ในส่วนของร้านด้านหลังไม่มีลูกค้ายอมเข้ามาเลยค่ะฉะนั้นดิฉันก็จะเอามาวางหน้าบ้านให้หมดไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไร 300,000 500,000 แรกดิฉันรู้สึกว่าปาดเหงื่อมากเลยเข้าสู่วันที่ 39 ก็มี 300,000 แรกแล้วค่ะกว่าจะมี 300,000 ได้เหนื่อยมากดิฉันไม่อยากจะคิดภาพอีก 700,000 เราจะหาได้อย่างรวดเร็วได้อย่างไรกันนะพอลดกำไรลงกำไรหดหายไปถึงครึ่งๆเลยค่ะเหลือเพียง 39,000 รับบ่ได้แบบนี้ช้ามากเลยอะเราจะต้องปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างกับรูปแบบธุรกิจของเราอะค่ะดิฉันว่าจุดพลิกผันการหาเงินเป็นกอบเป็นกำอาจจะอยู่ตรงระบบร้านก็ได้ค่ะถ้าเราสะสมดาวครบเราก็จะซื้อ point ให้ร้านเรา go viral ได้ก็คือคนจะมามากขึ้นแล้วก็จะยอมซื้อมากขึ้นหรือเปล่าตอนนี้แอบรู้สึกหมดหวังนิดๆแต่ต้องไปกันต่อเผื่อมีระบบอะไรบางอย่างมาเปลี่ยนโมเมนตัมนี้เราลุย challenge จนน้องสาวของเราเข้าเมากลายเป็นวัยรุ่นแล้วค่ะ Finish look ค่ะ ก็เหมาะกับวัยรุ่นที่ดูแลตัวเองมาตั้งแต่เด็ก เราก็มาอัปเกรดเตียงให้น้องกับยายซะหน่อย เรียบร้อยยายกับหลานก็นอนด้วยกันได้ละ เข้าสู่วันที่ 42 ตั้งแต่เริ่ม challenge มันจะต้องมีอะไรบางอย่างที่เปลี่ยนไป ไม่อย่างนั้นเราจะหาเงินวันละ 100,000 ไม่ได้อะค่ะ ฉะนั้นดิฉันก็จะมาที่การจ้างงานดูสิคะ ดิฉันมือลั่นยังไม่ทันได้เลือกทักษะเลยค่ะ ได้คุณเดิร์กดรีมเมอร์มาเป็นลูกน้องท่านที่ 1 นอกจากนี้จ้างคุณอิซซี่ไหมคะ มาให้เขาช่วยเราทำยาเนื่องจากว่าเขาเคยเป็นลูกศิษย์เราทำให้มีทักษะ apothecary ถึงเลเวล 2 เลยนะ และคนที่ 3 จ้างคุณเฟย์แฮร์ริสที่มีทักษะการทำอาหารแล้วก็เครื่องดื่มสูงๆนี่ดีไหมคะ ดิฉันกำลังนึกถึงโมเดลการลดแลกแจกแถมให้มีกิจกรรมกินดื่มฟรีด้วยอ่ะในช่วงนี้เพื่อเรียกลูกค้ามาเยอะๆค่ะ ก็จะเห็นว่าคนหน้าร้านเราอ่ะมันน้อยเหลือเกิน ฉะนั้นมา ตรงนี้ก็จะเป็นแลบปรุงยาที่พนักงานต้องมาช่วยเราปรุงยาทำไว้สัก 2 อันเลยดีไหมแล้วก็เปลี่ยนสีนี้ให้เป็นสีน้ำตาลเข้มคลาสสิกแบบนี้ไปเลยจะพยายามถนอมเงินสดไว้ในบัญชีให้ได้มากที่สุดนะคะ ตรงนี้ก็จะมีสมุนไพรห้อยไว้ มีการตกแต่งผนังเล็กน้อย แล้วก็ดูซิว่าทำห้องให้พนักงานนอนตรงไหนดี ก็จะเป็นห้องนอนเล็กๆ
ดี
ที่มีห้องน้ำเล็กๆ ตรงนี้ได้ไหม คือมันต้องประหยัดเงินค่ะ ประตูแบบนี้ แล้วก็ประตูเข้าห้องน้ำตรงนี้ ก็ต้องยอมรับว่าเป็นห้องน้ำที่ค่อนข้างเบียดเสียด ประมาณนี้โอเคเลยค่ะ ใครทำยาเหนื่อยๆก็ลงมางีบได้ อาจจะไม่ต้องคอมใหม่มาก โอ้โห เก่าขนาดนี้ entertaining อะไรใครได้ด้วยเหรอคะ และเราต้องดูแลเรื่องอาหารให้พนักงานด้วยนะคะ ฉะนั้นตรงนี้จะต้องลบออกค่ะ วางอุปกรณ์ทำอาหารตรงนี้กันดีกว่า ตู้เย็นที่ดูคลาสสิกคุณภาพอาหารสูง เพื่อเขาทำอาหารให้เรากินด้วยค่ะ ก็จะได้บรรยากาศดีเลยนะ เดี๋ยวนะคะ เอาโต๊ะทานข้าวไว้มุมนี้ดีกว่าค่ะนี่ เดินมาสลับกันพักทำกับข้าวทานได้แน่นอนค่ะ ตกแต่งง่ายๆด้วยสมุนไพรประหยัดเงินกันไว้ อันนี้คิวแล้วเหมาะสมมากก็จะเป็นซีซีนะคะ วางซ้อนเข้าไปวุ่นวายดี ก็จะเสร็จแล้วค่ะโซนครัวของพนักงาน แค่นี้ทุกคนก็น่าจะอยู่กันแบบ happy แล้วไหมแต่พื้นที่นี้จะตั้งค่าเป็น residential หรือว่าพื้นที่ผู้อยู่อาศัยนะคะ เนื่องจากว่าเราจะให้พนักงานมาเป็นผู้อยู่อาศัยเลย ไม่อย่างนั้นเราไม่สามารถทำให้เขาปรุงยาให้เราได้อะระบบร้านเราก็ดูเป็นไปด้วยดีมาดูซิว่าระบบนี้จะหาเงินวันละแสนได้ไหมโอ้โหแล้วพวกเราใกล้จะเป็นธุรกิจ 3 ดาวกันแล้ว ฉะนั้นก็มาเปิดร้านกันจะได้เรียกพนักงานมาอยู่อาศัยที่นี่ด้วยเลยฝนก็ดันมาตกหนักพนักงานคนแรกมาแล้วค่ะ
ฝน
และฝนตกมากตอนนี้ station drink ของเราจะวางตรงไหนได้อะเราจะต้องทำหลังคาใช่ไหมเนี่ยมันดันเป็นฤดูฝนแล้วนี่สิคะใช้เวลานานเหลือเกิน ร้านก็จะเริ่มไม่ได้เน้นความสวยงามนิดนึงแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้เน้น mass production ค่ะเน้นขายออกเยอะๆ และพนักงานปรุงยาของเราคนแรกก็มาถึงแล้วค่ะ มานายไปปรุงยาเลย สิ่งที่คุณอิซซี่ทำได้มีแค่ยาเม็ดตอนนี้เพราะว่าเพิ่งจะเลเวล2ไม่เป็นไร และลูกน้องคนแรกก็กำลังปรุงยาอย่างขมักเขม้นค่ะเร็วๆๆและคุณเฟย์ก็กำลังทำเครื่องดื่มแจกลูกค้าแล้วนะคะ แต่เนื่องจากพายุเข้าอ่ะคนไม่ค่อยมาเลย ดิฉันลืมเพิ่มกิจกรรมให้เขามาดื่มน้ำฟรีกันค่ะจะได้มากันเยอะๆ พนักงานคนแรกครับ ยาแรกเสร็จแล้วค่ะมาวางขายกันเลยรัวๆเฮ้ยระบบนี้มันน่าจะ work นะคะเนี่ยกลับมามี 300,000 อีกรอบแล้ว ลืมไปค่ะตรงนี้ก็จะต้องมีมุม sink ล้างแก้วแล้วก็ถังขยะเพื่อความสะอาดด้วยไป และสิ่งดิฉันก็ทำของรัวๆไปดิฉันก็ลากมาวางรัวๆไป ส่วนคุณท่านนี้ก็ entertain ลูกค้าไปใช่ไหมตอนนี้เพิ่งได้เงิน 330,000 ไม่รู้ว่าพวกเราจะไหวหรือเปล่าคะเนี่ยมันมีค่าจ้างพนักงานด้วยนะรอบนี้และก็โดนบังคับปิดร้านนะคะมีลูกค้ามาร้านเพียง 33 คนแล้วก็ได้เงินไป 49,000 ทำไมยังดันไม่ถึง 100,000 ต่อวันอีกเนี่ย เข้าสู่วันที่ 43 ร้านเปิดมาทั้งหมด 195 ชั่วโมงทำเงินได้ไปเพียง 359,000 นี่ขนาดแทบไม่กินแทบไม่นอนแล้วนะคะ ไม่เป็นไรยังมีโอกาสไปกันต่อค่ะ คิดซะว่าพนักงานยังมือใหม่อยู่พนักงานจะทำยาได้เร็วกว่านี้ถ้าทักษะเขาขึ้นมากกว่านี้ค่ะไปแต่เดี๋ยวนะคะ เข้า build mode สักครู่ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนทำไมคนถึงมาร้านเราน้อยทั้งที่ของเราก็เยอะนะคะดิฉันก็ไปหาข้อมูลมาเพิ่มแล้วก็อยากลองปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างดูเผื่อว่าลูกค้าจะเดินเข้าร้านเรา
ดิฉัน
flow มากขึ้น และพื้นที่ที่เรามีในร้านตอนนี้มันน่าจะคับแคบเกินไปจริงๆด้วยค่ะดิฉันก็เพิ่งสังเกตว่ามันไม่ถึง1ก้าวเลยอะลูกค้ามองว่าร้านตกแต่งไม่สวยงามเลยเพราะว่าการมาวาง outdoor เท่ากับลูกค้ามองว่าไม่มีของตกแต่งอะไรเลยนี่ก็ดูดีอยู่นะ
เลย
ดูเหมาะสมอยู่ ก็เป็นร้านที่เปิดประตูกว้างลดแลกแจกแถมตอนนี้ไม่สนดีไซน์แล้วค่ะทำยังไงก็ได้ให้ลูกค้ามาขอร้องได้โปรดรวย
ก็ มา
ดิฉันเล่นมา 43 วันซิมแล้วสงสารซิมดิฉันมาก ถ้าได้ขึ้นราแล้วก็ต้องขึ้นรากันให้ทั่วถึงจ้ะดิฉันรู้สึกได้ว่าลูกค้าต้องมาเยอะแน่นอนรอบนี้ตื่นเต้นแล้วอะอยากจะเปิดร้านทดสอบแล้วและเมื่อลูกน้องทำงานตรงนี้ร้านค้าอยู่ตรงนี้เรามาทำทางเชื่อมให้ลูกน้องสามารถที่จะเดินไปสต็อกของได้โดยตรงดีกว่าไหมพยายามวางสินค้าให้กระจายกระจายตัวกันมากขึ้นนะคะ
จ้ะ และ จะ
ก็จะมี shelf อันนี้ตรงกลาง1อันพอนอกจากนี้เราก็จะมาเพิ่มการกำหนดหน้าที่ดิฉันได้ลง
นอก
mod เพิ่มเพื่อให้มันดู make sense มากขึ้นค่ะ ให้เราสามารถสั่งพนักงานให้สต็อกของแล้วก็ทำยาเองโดยอัตโนมัตินี่ค่ะ mod นี้ก็จะเพิ่มกิจกรรมให้พนักงานสามารถ restock ของได้โดยที่เราไม่ต้องมาคอยสั่งค่ะ ไม่อย่างนั้นเราก็บริหารไม่ไหว มันก็ดูเดิน flow มากขึ้นนะคะ มาลองเปิดร้านกันดูซิมันจะ flow ขายหมดมากขึ้นไหมเดี๋ยวนะคะ คุณพนักงานทำไมคุณใส่ชุดอย่างนี้มาทำงานที่ร้านคะเนี่ย ตอนนี้กำลังทำการสต็อกของนะคะ ดูซิว่าจะ work หรือไม่การสต็อกของใช้เวลานานเหมือนกันนะเนี่ย
การ
มีคนซื้อของเร็วขึ้นนะคะเนี่ยคุณท่านนี้ก็เสิร์ฟน้ำเรื่อยๆ แล้วก็มีคนมายืนคุยกัน เอ้ยเหมือนจะ work เมื่อซิมดิฉันตื่นแล้วก็จะให้มานั่งตรงนี้แล้วก็ตอบคอมเมนต์ลูกค้ากันค่ะ มันจะได้เป็นการ boost ร้านเราไงเขา
เหมือน
cow plant จะอยู่ลึกเกินไป ฉะนั้นดิฉันก็จะ move มาด้านหน้าเลยมา คือตอนนี้เขาบ่นกันว่าเราขายแพงมาก แต่ถ้าเราลดราคาลงทุกคนก็เห็นแล้วว่ากำไรลงเยอะมากเลยอะเราไม่มีทางเลือกเลย เข้าสู่วันที่ 44 ก็ยังไม่รวยจ้ะ มีเงิน 340,000เท่านั้นเอง แต่รอบนี้เปิดร้านได้กำไรเพียง 19,000 ดิฉันจะลอง run ร้านอีกรอบค่ะมา โอ้โห มีเงิน 366,000 อยู่ๆก็รัวค่ะ รูปแบบร้านนี้ดิฉันบอไหวแล้วหลับไปแล้ว
ซิม
แต่ว่าเครื่องรางโชคดีกลายเป็นของขายดีอันดับ 2 ก็เลยมีเงิน 380,000 ใกล้จะ 400,000 แล้วค่ะเงินขึ้นลงอย่างมากค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าพอมีคนซื้อปุ๊บก็ต้องมีค่าสต็อกของปั๊บเลยอะและธุรกิจก็ใกล้จะเป็น 4 ดาวแล้ว หรือว่าเราจะต้องกลายเป็นธุรกิจ 5 ดาวกันก่อนน่ะ 45 วันซิมกับเงิน 398,000 เราไม่มีเวลาหยุดพักเหมือนคนอื่นค่ะ เพราะว่าเรารวยช้ากว่าอาชีพอื่นซะเหลือเกิน นอกจากนี้ดิฉันรู้สึกว่าเรามีพนักงานเยอะเกินไป ดิฉันจะไล่คุณเฟย์แฮร์ริสออกแล้วกันค่ะ วิธีการแจกเครื่องดื่มไม่ได้อีกต่อไป
เสร็จ
ปุ๊บดิฉันก็จะเข้ามาที่ build mode แล้วก็ใช้ trick เปิดเพลงเหมือนเดิมจ้าชาวเมืองซิม4ชอบเต้นจริงๆนะคะเนี่ยมากันเยอะมาก คุณอิซซี่กรุณากลับมาฝึกปรือฝีมือของท่านจะได้ช่วยดิฉันได้มากกว่านี้รัวมากตอนนี้เงิน
หุย
447,000 7,000 วางยาลงไป เดี๋ยวก็มีคนซื้อเองมา พอเต้นกันเสร็จก็ยืนดูสินค้าอย่างที่วางแผน เข้าสู่วันพฤหัสวันที่ 46 มี 460,000 แล้วใกล้ 500,000 เข้าไปทุกที นี่ดิฉันลดราคาสุดๆแล้วนะ เต้นเสร็จซื้อต่อเลยได้โปรด เป็นเวลาบ่าย 2 พนักงานโต้รุ่งมาก็ไม่ไหวแล้วค่ะต้องนอน โอ้ my god วิธีนี้ work ค่ะทุกคนเราสามารถเพิ่มกำไรจาก 40,000 ขึ้นมาเป็น 75,000 ได้แล้วต่อวันนะคะตั้งแต่มีเสียงเพลงมีลูกค้าทิปถึง 10,000 simoleon ในส่วนของกำไรจาก service และการบริการยังเป็น0 simoleon อยู่กำลังมองเห็นโอกาสว่าถ้าเราทำห้องสอนปรุงยาเล็กๆนะคะ มันก็น่าจะนำไปสู่ 100,000 simoleon ต่อครั้งได้ไง ซึ่งเดี๋ยวเรามาต่อกับ 500,000 หลังกันใน EP ต่อไป แล้วก็จะมีการสร้างบ้านต้นไม้จากภาค Enchanted by Nature ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันในครั้งต่อไปเร็วนี้ค่ะ น่าจะประมาณอีก 2 วันค่ะ เจอกันนะคะ บ๊ายบาย